เคสโรคเสียงดังในหู ริดสีดวงทวาร ความดันโลหิตสูง เดินโคลงเคลง รักษาอย่างไรให้หายพร้อมกันนะครับ เคสนี้ก็เป็นเคสของพี่ท่านหนึ่งนะครับ เป็น พี่ผู้หญิงนะครับ อาศัยอยู่ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ แล้วก็เป็น FC ของหมอเอแพทย์แผนไทยผ่านช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ตัวเองก็มีอาการได้ติดตาม หมอมาตั้งแต่ตอนที่อยู่เมืองนอกนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้มาพักอาศัยอยู่ที่ โคราชนะครับ อยู่นครราชสีมานะ แล้วก็ตั้งใจจะมารักษากับหมอเอนะครับ แล้วก็ เชื่อมั่นในแพทย์ทางเลือกนะครับ ในการใช้สมุนไพรในการแพทย์แผนไทยนะครับ พี่ท่านนี้นะครับมีสิ่งที่ ค่อนข้างจะซีเรียสกังวลก็คือความดันโลหิตสูงนะสูงขนาดไหนก็คือ 180/130 นะครับ ก็คือค่อนข้างจะสูงมากนะครับ แล้วก็ถ้าความดันแบบนี้นะเป็นไปเรื่อยๆนะครับ โอกาสเสี่ยงที่จะมีปัญหาเส้นเลือดในสมองตีบนะหรือเส้นเลือดในสมองแตกนั้นเป็นไปได้สูงมากเลยนะครับ ก็ปรึกษานะฮะแล้วก็อาการคือเดินโคลงเคลงพอคุยไปคุยมาอ้าวนะครับ มี เสียงดังในหูตามมาด้วยนะครับ และที่สำคัญก็คือมีริดสีดวงทวารตามมานะครับ เป็นหลายๆอย่างพร้อมๆกันนะครับ ก็คุยกันไปนะฮะ ก็ได้รู้ว่านะครับนะเวลาที่เราเจ็บป่วยนั้นมันมีหลายอย่างเลยที่เกิดขึ้นมาพร้อมกัน นะคนไข้ท่านนี้ก็ถามว่าคุณหมอมันจะรักษายังไงนะครับ แล้วก็มันสามารถรักษาให้หายพร้อมกันมันก็มีหลายอย่างนะครับ ถามความดันรักษายังไงนะครับ เสียงในหูรักษายังไง ริดสีดวงรักษา ริดสีดวงทวารรักษาอย่างไรนะครับ ผมเองก็เล่าให้พี่บอกพี่ท่านนี้นะครับ ไปว่า ถ้าเรารักษาถูกต้องรักษาที่ต้นเหตุของโรคนั้น มันสามารถรักษาให้หายพร้อมกันได้นะครับ เพราะว่า สิ่งที่ผมเองพาทำนะครับ ก็คือพาไปรักษาที่ต้นเหตุของโรคก็คือจุดกำเนิดของโรคนั่นเองนะครับ พอเราแก้ปัญหาที่ต้นเหตุของโรค แก้ปัญหาที่ต้นเหตุของโรคได้ แล้วปลายเหตุมันก็จะหายพร้อมๆกันนะครับ ในไลฟ์นี้ผมเองก็อยากจะมาเล่าให้ท่านฟังนะครับว่าอาการต่างๆนั้นนะครับ มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร มันมีหลายอาการเลยนะครับ แล้วเวลามันหายมันจะหายพร้อมกันได้อย่างไร รักษาครั้งเดียวนะครับ รักษาครั้งเดียวนะครับ ใช้ยาและวิธีการเดียวกันนะครับ สุดท้ายกลับมาแข็งแรงหมดเลยนะครับนะ สิ่งที่ เราได้ฟังนะครับได้ฟังได้ดูจากคนไข้นะครับผลเลือดอาจจะยังไม่ได้ดูชัดเจนลงไปนะครับแต่สิ่งที่เราได้ก็คือพี่ท่านนี้นะครับมีไขมันในเลือดค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ไขมันเลือดค่อนข้างสูงแล้วก็มี ความดันโลหิตสูงนะครับความดันโลหิตสูงนะค่าไขมันสูง ความดันโลหิตสูงจะมักจะตามมานะเป็นปกตินะครับเป็นปกตินะฮะบางท่านค่าไขมันอาจจะไม่สูงปี๊ดมากเลยแต่ความดันมันขึ้นไปแล้วนะครับแต่ว่าความดันทั้งหลายมันก็คือมาจากตัว ไขมันในเลือดค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับนอกจากไขมันในเลือดสูงแล้วนะครับเลือดมันจะค่อนข้างจางนะครับเมื่อไหร่ที่ไขมันในเลือดของเราสูงนะครับไขมันก็จะพอกตามหลอดเลือดหัวใจของเราตามหลอดเลือดทุกส่วนในร่างกายของเรานะครับ แล้วก็เลือดเราก็จางนะเลือดค่อนข้างจางหัวใจก็ทำงานหนักมากขึ้นมากขึ้นเพื่อดึงเลือดเข้าหัวใจส่งไปเลี้ยงส่วนต่างร่างกายของเรานะครับพอถึงจุดหนึ่งนะครับตัว มันก็จะเกิดหัวใจทำงานหนักมากขึ้นมากขึ้นก็เกิดความดัน ตามมานั่นเองนะครับนะฮะ จากที่นะครับเรามี point นะครับแค่ว่าไขมันเลือดสูงนะครับเลือดจางนะครับนะฮะจาก2ภาวะนี้นะครับจาก2ภาวะนี้ที่มันเกิดขึ้นดูเหมือนธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานะครับเมื่อไหร่ที่ไขมันสูงเลือดจางเป็นเวลานานติดต่อกันนะฮะมันจะทำให้ภูมิในร่างกายของเรานั้นเริ่มทำงานผิดเพี้ยนขึ้นมาเริ่มทำงานเพี้ยนขึ้นมาโดยปกตินะครับตัวภูมิในร่างกายนั้นมีหน้าที่กำจัดเชื้อโรคสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาสู่ในร่างกายของเราแต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มันไขมันสูงเลือดจางเป็นเวลาติดต่อกันภูมิในร่างกายของเราจะกลับมาทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะของเราเองนั่นเองนะครับนะฮะพอถ้าทำลายตัวกล้ามเนื้อและข้อต่อมันจะทำให้เกิดอาการปวดนะปวดเมื่อยตัวตามร่างกายบางที นะในข้อกระดูกสันหลังของเราปวดมากเข้ามาเข้านะครับมันก็จะทำให้ตัว พังผืดมันตึงนะเกิดการอักเสบข้อตรงข้อกล้ามข้อกระดูกของเรามันก็เกิดปัญหาเรื่องของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นหมอนรองกระดูกคอหมอนรองกระดูกหลังนะครับนะพังผืดนะฮะก็มีอะไรที่มาจากไขมันไขมันก็กลายเป็นพังผืดก็บีบรัดเข้ามานะครับตัวข้อต่างๆก็เกิดการอักเสบบางทีมันก็ทรุดไปทรุดไปนะเกิดการทับของเส้นประสาทขึ้นมาแล้วก็เรียกว่าเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทมันก็ตามมานะครับนอกจากนั้นอันนี้คือค่อนข้างจะหนักแล้วนะครับถ้านะครับมันทำลายตัวกล้ามเนื้อข้อต่อของเรามันก็จะทำให้เราปวดเมื่อยตัวนะครับเราพักแล้วมันก็ยังไม่หายปวดตื่นเช้ามาก็ปวดตลอดนะครับนะฮะถ้าเกิดจากการทำงานพอเราพักผ่อนแล้วตื่นเช้ามามันก็เป็นปกตินะครับนะฮะ ในภาวะร่างกายภูมิในร่างกายของเราทำลายตัวกล้ามเนื้อและข้อต่อของเราเราก็จะเรียกว่าร่างกายของเรามีแนวโน้มเป็นโรครูมาตอยด์นะครับแต่ถ้าหนักเข้าหนักเข้าค่าการอักเสบเพิ่มขึ้นค่า rheumatoid factor เพิ่มขึ้นมันก็จะเรียกว่าเป็นโรครูมาตอยด์นะครับเป็นโรครูมาตอยด์ในที่สุดนะครับ ถ้าภูมิในร่างกายของเราทำลายตัวผิวหนังของเรานะทำลายผิวหนังทำลายใบหน้าทำลายหนังศีรษะของเรานะฮะมันก็จะเกิดการผื่นคันแพ้ง่ายขึ้นมาหรือเกิดเป็นแผลขึ้นมานะครับหลายท่านเลยนะที่ผมจะเจอนะครับถ้าตัว ภูมิของเรานะครับทำลายตัวหลอดเลือดที่ผิวหนังของเราหรือในกล้ามเนื้อของเราอันนี้ก็จะเป็นโรคกลุ่มแพ้ภูมิตัวเองหรือที่เราเรียกว่า SLE นะครับนะฮะตัวภูมินอกจากทำลายตัวผิวหนังแล้วก็ทำลายตัว หนังศีรษะของเราแล้วนะครับเขาก็จะทำลายตัวระบบอวัยวะภายในของเรานะครับ ปอดตับม้ามไตหัวใจหลอดเลือดต่างๆก็ถูกทำลายไปพร้อมๆกันนะถูกพร้อมๆกัน ในภาวะนี้นะครับผมก็จะเรียกว่าร่างกายของเรามีแนวโน้มเป็นโรคพุ่มพวงหรือ SLE แต่นานเข้านานเข้า มันก็กลายเป็นโรคพุ่มพวงได้เช่นเดียวกันนะครับนะฮะในขณะนี้นะครับตัวภูมิในร่างกายของเราเริ่มทำลาย นะครับระบบ ภายนอกของร่างกายภายในของร่างกายแล้วนะครับมันก็จะทำให้ร่างกายเรานั้นเกิดการอักเสบขึ้นมาพอเกิดการอักเสบก็เกิดความร้อนขึ้นมานะครับหลายท่านให้สังเกตดูนะครับว่าเราเองมักจะมีไข้ต่ำๆนะครับมีไข้ต่ำๆเหมือนตัวรุมๆร้อนๆตลอดเวลาเลยนะครับนะฮะแล้วสิ่งที่ตามมาคือเราจะเกิดภาวะ เริ่มกระหายน้ำนะครับกระหายน้ำก็ดื่มน้ำเข้าไปเยอะดื่มน้ำเข้าไปเยอะก็เพื่อดื่มซับความร้อนก็ฉี่ออกนะครับมันจะเกิดภาวะดื่มน้ำเยอะฉี่บ่อยนะครับดื่มน้ำเยอะฉี่บ่อยนะครับถ้าเราดื่มน้ำไม่เพียงพอพักผ่อนไม่เพียงพอเราก็จะเริ่มมักเป็นแผลในปากนะครับแผลในปากนะ เป็นแผลในปากแล้วก็พริกขิงข่าตะไคร้ที่เคยทานได้นั้นก็จะทานไม่ค่อยได้หรือทานได้น้อยลงทานเผ็ดได้น้อยลงกินอะไรนิดนึงมันก็จะเริ่มเผ็ดมากกว่าเดิมไม่เหมือนตอนเป็นเราเป็นหนุ่มๆสาวๆนะครับ หลายอย่างที่ตามมาก็คืออะไรบ้างครับก็คือผมจะร่วงมาผมจะร่วงง่ายนะครับผมเอง พอหนังศีรษะของเราอักเสบผมจะร่วงง่ายขึ้นมานะครับ นะอันนี้ก็คือเป็นสัญญาณที่เราบ่งบอกเราว่าร่างกายของเรามีการอักเสบภายในแล้วนะฮะเกิดขึ้นนะครับ นะปัจจัยเร่งนะครับปัจจัยเร่งที่ไปส่งเสริมให้ร่างกายของเราอักเสบนอกจากไขมันสูงเลือดจางแล้วก็คืออะไรบ้างครับก็คืออาหารแสลงนั่นเองนะครับอาหารแสลงก็อย่างเช่นปลาร้าปลาเจ้าผักดองหน่อไม้ผลไม้ดองอาหารทะเลเครื่องในไข่เห็ดเบเกอรี่เป็นต้นนะครับอาหารเหล่านี้ล้วนเป็นอาหารแสลงทั้งนั้นเลยอาหารแสลงเป็นกฎธรรมชาติที่ Mor-A แพทย์แผนไทยและครูบาอาจารย์แพทย์แผนไทยนั้น นะเป็นไม่ได้เป็นคนกำหนดขึ้นมาแต่อาหารแสลงนั้นเป็นกฎธรรมชาติที่ไปเร่งการอักเสบในร่างกายของเราในการแพทย์แผนปัจจุบันอาจจะไม่ได้พูดถึงมากมายนักนะครับไม่ได้ เน้นมากนะครับแต่จากที่ผมได้เรียนรู้จากครูบาอาจารย์มาแล้วก็ผมเองได้รักษาคนไข้มาอยู่หน้างานจริงนะครับอาหารแสลงนะครับที่พูดมานี้นะครับแม้แต่คำเดียวนะครับแม้แต่คำเดียว มันก็ไปกระตุ้นส่งเสริมให้ร่างกายของเราอักเสบขึ้นมานะครับอย่างไข่อย่างไก่อาหารที่พวกเราคุ้นเคยกันนะครับไข่ดีมีประโยชน์นะครับไข่ดีมีประโยชน์แต่นะครับในทางคลินิกนะครับอีกด้านหนึ่งมันเร่งการอักเสบแล้วก็อย่าไปทานกันนะฮะนะครับอาหารแสลงนะครับนอกจากที่เราทานเข้าไปแล้วนะครับใน ตัวของอาหารหรือแม้กระทั่งอาหารเสริมต่างๆเราก็ต้องดูส่วนประกอบให้ดีนะครับดูส่วนประกอบให้ดีนะครับว่ามันมีส่วนประกอบของอาหารแสลงไหมนะครับอาหารเสริมก็มีอะไรบ้างครับก็มีทั้งส่วนที่ดีและมีดีมีประโยชน์ ส่วนที่มันเร่งการอักเสบมันก็มีแล้วก็ค่อยๆดูกันไปนะครับนะฮะอาหารแสลงเองนะครับนอกจากที่เราทานเข้าไปเองพวกเราเองทานเข้าไปแล้วด้วยตัวของเราแล้วนะครับ นะสิ่งที่ เป็นคุณผู้หญิงนะครับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่แต่งงานแล้วมีสามีแล้วนะครับการมีเพศสัมพันธ์กันนะครับเป็นเรื่องปกติโดยทั่วไปนะครับโดยทั่วไป คุณผู้หญิงนะครับคนเป็นสามีภรรยากันก็ไม่ได้นอกใจอะไรกันนะครับก็จะไม่ได้สวมถุงยางอนามัยกันนะครับไม่ได้สวมถุงยางอนามัยกันถามผมว่ามันเป็นเรื่องปกติของครอบครัวไหมก็เป็นเรื่องปกติของครอบครัวแต่อะไรก็ตามที่สามีของเรานั้นทานเข้าไปที่เป็นอาหารแสลงนะครับมีส่วนประกอบของอาหารแสลงนะครับอาหารทุกอย่างที่สามีทานเข้าไปนั้นก็เอาผลิตไปเป็น น้ำเชื้อเป็นอสุจินะเป็นสารคัดหลั่งนะครับเป็นสารหล่อลื่นต่างๆนะครับเวลาที่ มีเพศสัมพันธ์กับคุณผู้หญิงก็ฉีดเข้าไปในช่องคลอดของคุณผู้หญิงของเราคุณผู้หญิงของเราก็จะดูดซับเข้าไปแล้วก็นำเข้าไปใช้ประโยชน์นะครับอันนี้ก็ทำให้คุณผู้หญิงของเรานั้นได้รับอาหารแสลง2ทางนะครับก็คือจากตัวเราทานเองด้วยแล้วก็จากสามีแต่เราไม่ทราบกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวส่งเสริมที่ทำให้ร่างกายของเราเกิดการอักเสบมากขึ้นมากขึ้นนะครับ นอกจากตัวอาหารแสลงเป็นตัวเร่งแล้วนะครับใน ทางนักวิทยาศาสตร์นะครับก็พบว่าตัว เชื้อโรคนะครับไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียหรือไวรัสนะครับที่เข้าสู่ได้โดยเฉพาะเชื้อที่เป็นเชื้อก่อโรคนะครับ เชื้อเหล่านี้นะครับเวลาที่เข้ามาสู่ในร่างกายของเรานั้น นะครับเขาก็จะสร้างสารพิษเข้ามาสารพิษขึ้นมาในร่างกายของเราสารพิษเหล่านั้นก็จะไปกระตุ้นภูมิของเราให้ทำงานผิดเพี้ยนมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะ 2-3 ปีที่ผ่านมานี้นะครับ หรือ 30 ปีที่ผ่านมานี้นะครับก็มีการระบาดของไวรัสทั่วโลกเลยนะครับทำให้เราเองนั้นต้องได้รับไวรัสทางการแพทย์หรือเราอาจจะติดเชื้อไวรัสเองหลายท่านมาคุยกับผมนะครับว่าตั้งแต่ได้รับตัวไวรัสทางการแพทย์หรือบางท่านก็ติดเชื้อไวรัสเลยโดยตรงร่างกายเปลี่ยนแปลงมากเลยไม่แข็งแรงถามบอกว่ามีส่วนไหมคุณหมอมีส่วนนะครับมันกระตุ้นภูมิในร่างกายของเราให้ทำงานผิดเพี้ยนให้ก่อเกิดการอักเสบมากขึ้นให้ก่อเกิดในเรื่องของ agglutination นะในร่างกายของเราหรือเกิดกระบวนการ เกาะกันของเม็ดเลือดแดงในระบบโรคภูมิคุ้มกันของเรานะครับก็เป็นอันตรายกับร่างกายของเรานะฮะแต่ว่ามันผ่านไปแล้วก็ช่างมันนะครับนะฮะเรามาแก้สิ่งที่เรามี สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ดีกว่านะครับผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นขบวนการที่มันเกิดการอักเสบในทั่วร่างกายของเรานะครับใน EP นี้นะในเคสนี้นะครับ เราก็จะมาโฟกัสในเรื่องของเสียงดังในหูตัวริดสีดวงทวารนะครับรวมถึง ตัว ความดันโลหิตสูงนะครับแล้วก็ทำให้เราเดินโคลงเคลงขึ้นมานะครับนะฮะ ในโรคของรูมาตอยด์นะครับเราจะได้ยินคำว่าตัว rheumatoid node นะครับ rheumatoid node เอาภาษาง่ายก็คือนะครับในร่างกายของเราบริเวณไหนที่มีการอักเสบร่างกายของเราก็นั้นก็จะสะสมไขมันก้อนเล็กขึ้นมานะครับร่างกายของเรามีไขมันในเลือดในร่างกายค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับร่างกายของเราก็จะดึงเอาไขมันเหล่านั้นนะครับมาฟอร์มตัวเป็นไขมันเป็นเซลล์ไขมันก้อนเล็กไปเรื่อยๆจนเป็นเนื้องอกขึ้นมานะครับบริเวณตัวทวารหนักของเรานะสังเกตไหมครับว่าตัวโรคริดสีดวงทวารมันมาจากท้องผูกก่อนท้องผูกก็เพราะว่าอะไรนะก็เพราะว่าตัวร่างกายของเรามีความร้อนแล้วดื่มน้ำเข้าไปเยอะดื่มน้ำเข้าไปเยอะก็ดูดซับความร้อนก็ฉี่ออกฉี่ทางปัสสาวะแต่น้ำไปเลี้ยงลำไส้ใหญ่แล้วเพียงพอมันก็เลยทำให้เกิดเป็นโรคท้องผูกขึ้นมานะครับน้ำเลี้ยงลำไส้ใหญ่ไม่พอทำให้อุจจาระแข็งก็บาดไปที่ตัวปลายทวารหนักของเรา มันเกิดการท้องผูกผูกไว้เรื่อยนานเข้าไปเรื่อยตัว ปลายลำไส้ใหญ่เกิดการอักเสบมันก็เลย ทำให้ตัวบริเวณ ปลายทวารหนักของเรานั้นนะครับฟอร์มดึงเอาไขมันฟอร์มตัวเป็นก้อนเล็กขึ้นมาฟอร์มไปเรื่อยๆนะครับก็เป็นเหมือนเป็นเนื้องอกนะครับก็กลายเป็นก้อนริดสีดวงทวารขึ้นมานั่นเองนะครับก็เป็นที่มาของว่าทำไมนะครับจากที่ร่างกายได้เสียสมดุลมันเกิดเป็นก้อนเป็นโรคริดสีดวงทวารเป็นก้อนขึ้นมาได้เป็นก้อนเนื้องอกที่ ลำไส้ใหญ่ปลายลำไส้ใหญ่ของเรานะฮะ อันนี้ก็เป็นที่มาของโรคริดสีดวงทวารนะฮะแล้วเสียงดังในหูมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรล่ะคุณหมอนะครับ ตัวโครงสร้างหูของเรานะครับมันก็ประกอบด้วยตัว โครงสร้างที่เป็นกระดูกชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับโครงสร้างที่เป็นกระดูกนะครับนอกจากนั้นก็มีหลอดเลือดเข้ามาเลี้ยงแล้วก็มีเส้นประสาทเข้ามาเลี้ยงนะครับแล้วก็มีตัวเซลล์สมองของเรานั้นเป็นตัวคอยบัญชาการไปสั่งการนะครับเมื่อไหร่ที่ร่างกายของเรามีการอักเสบแน่นอนนะครับกระดูกโครงสร้างหูของเราก็อักเสบนะครับตัวเซลล์ทุกเซลล์อักเสบเนื้อสมองของเราก็อักเสบ นอกนั้นไม่พอนะครับหลอดเลือดต่างๆที่มาเลี้ยงนะครับมันไขมันเลือดมันสูงนะครับมันก็ไปแพ็คขวางทางการเดินเลือดที่มาเลี้ยงตัวโครงสร้างหูของเราหลอดเลือดเส้นประสาททุกอย่างเลยนะครับนอกจากนั้นไม่พอเลือดเราก็ค่อนข้างจางนะครับเลือดก็ไปเลี้ยงไม่พอนะครับสารอาหารต่างๆที่มาเลี้ยงตัวเซลล์กระดูกหูของเราในเซลล์สมองของเราก็มีปัญหานะครับ แล้ว ทำแล้วเหตุการณ์นี้เป็นไปเรื่อยๆนะครับจนจุดๆหนึ่งที่มันจะเกิดสัญญาณขึ้นมาหรือว่าเซ็นเซอร์ในโครงสร้างหูของเราขึ้นมานะครับเพื่อเตือนให้เรารู้ว่า ตัวโครงสร้างหูของเรานั้นผิดปกติขึ้นมาแล้วนะครับก็คือ มันเกิดเสียงดังขึ้นอาจจะมีเสียงอื้ออึงเสียง ตุบตุบตับตับนะเสียงจิ้งหรีดหลายเสียงเลยนะครับก็ทำให้มีปัญหานะแล้วก็ นอกจากไขมันสูงตัวเลือดจางแล้วนะครับในเคสแบบนี้นะฮะ ถ้าตอนนี้นะครับอาจจะยังไม่เจอเนื้องอกในสมองหรือเนื้องอกในเส้นประสาทหูแต่ถ้าเราปล่อยไว้นานเข้านานเข้านานเข้านะครับนะถ้าเส้นเลือดในสมองไม่ตีบไม่แตกไว้ก่อนก็จะเกิดเป็นเนื้องอกในสมองขึ้นมานะครับเพราะว่าอะไรไขมันมันสูงนะครับไขมันในเลือดของเรามันสูงความดันมันสูงมากเลยนะครับตัวสมองของเรานะครับที่เป็น หลอดเลือดในสมองของเรามันอาจจะตีบแตกนะครับหรือ มันอาจจะเกิดเป็นก้อนเนื้องอกขึ้นมาก้อนเนื้องอกก็มาจากในตัวรูมาตอยด์โนดนั่นเองนะครับร่างกายของเราก็จะสะสมไขมันก้อนเล็กฟอร์มตัวขึ้นมานะครับเป็นก้อนเนื้องอกเบียดทับตัว เส้นประสาทของหูของเราหรือหลายๆทุกส่วนของเรานะครับมันก็ ทำให้เรา การทำงาน สั่งการในร่างกายของเราไม่ดีพอนะครับการที่เราเดินโคลงเคลงอย่างเคสนี้เดินโคลงเคลงเพราะว่าอะไรเพราะเลือดที่เข้าหัวใจแล้วก็ส่งไปเลี้ยงสมองเราไม่เพียงพอนะครับเลือดก็จางทางเดินเลือดก็มีปัญหาคิดดูว่ามันจะหัวใจเราจะทำงานปั๊ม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 เลือดไปเลี้ยงสมองมันก็ไม่ได้นะครับ แถมอะไรนะฮะแถมเคสนี้นะครับนอนไม่ค่อยหลับนะครับนอนไม่ค่อยหลับการที่เรานอนไม่ค่อยหลับนั้น มันเกิดจากอะไรนะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ความเข้มเลือดของเรานั้นลดลงลดลงนะครับเลือดเราจางความเข้มขึ้นเข้มเลือดของเราค่อนข้างน้อยนะครับมันจะส่งผลให้ฮอร์โมนเมลาโทนินที่เป็นฮอร์โมนควบคุมการนอนหลับของเรานั้นมันน้อยลงตามถึงจุดๆหนึ่งมันจะนอนไม่ค่อยหลับนะครับเป็นโรคประจำตัวของกลุ่มเสียงดังในหูเลยนะครับว่า อยากจะนอนเราเหนื่อยเราเพลียเราล้าแล้วแต่มันนอนไม่หลับตาก็ยังค้างเหมือนเดิมทั้งที่บางทีชากาแฟโกโก้เราก็ไม่ได้กินอะไรเลยนะครับที่เป็นคาเฟอีนมันนอนไม่หลับทานยานอนหลับจากภายนอกนั้นมันก็ยังไม่หายทรมานไหมทรมานนะครับ นะฮะมาเจอ Mor-A แล้วมาฟังไลฟ์แล้วก็ค่อนข้างจะใจเย็นนะให้ใจเย็นนะครับเราก็ค่อยๆทำไปในสิ่งที่ หมอบอกนะครับที่เรามาก็คือเป็นสาเหตุจนถึงที่มาของการเกิดโรคนะครับแล้วเราจะทำยังไงล่ะคุณหมอที่จะทำให้ โรคหรืออาการเหล่านี้มันหายไปพร้อมกันนะครับสิ่งที่ผมเองที่ใช้ในคลินิกก็คือยาชุดปรับสมดุลนะยาชุดปรับสมดุลยาชุดปรับสมดุลนี้จะไปหยุดการอักเสบภายในเรื้อรังของร่างกายนะครับแล้วก็เพิ่มการไหลเวียนในร่างกายของเรานอกจากนั้นก็พอผ่าน35ยาชุดปรับสมดุลนะครับทาน35 วันถึง 40 วันนะพอเสร็จแล้วเราก็ใช้ยาชุดฟื้นฟูต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อฟื้นฟูร่างกายของเราให้กลับมาแข็งแรงให้ตัวการไหลเวียนเลือดของเราดีขึ้นดีขึ้นนะครับแต่สิ่งที่สำคัญนะครับใน4กระบวนการในการรักษานอกจากยาแผนโบราณที่มีความจำเป็นแล้วนะครับมันก็จะมีเรื่องของการปรับการอยู่การกินใหม่แล้วกินยังไงล่ะคุณหมออะไรที่ปรับยังไงล่ะคุณหมอนะครับ สิ่งที่ผมแนะนำให้คนไข้ทำก็คือนะครับให้ทานหมูปลาช่อนปลาทับทิมหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวหมูก็ขอให้เป็นหมูสันในหมูเนื้อแดงนะครับอย่าเอาหมูติดมันอย่าหมูสามชั้นอย่าเอาหัวหมูอย่าเอาขาหมูที่มันไม่เอานะครับแต่เป็นหมูสับได้ไหมคุณหมอได้นะครับก็หมุนเวียนเอานะครับ หมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวเต้าหู้มันจะมี2แบบจะเป็นแบบสีเหลืองกับสีขาวนะครับเต้าหู้ไข่กับเต้าหู้ ขาวนะครับเราก็ไปดูเอานะครับเอาแบบนี้นะฮะ ตัวอาหารกลุ่มที่เป็นโปรตีนตรงนี้นะครับเราทานในสัดส่วน 60-70% ผักล่ะคุณหมอผักที่เราทานได้ก็คือผักกาดขาวผักคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วฝักยาวผักชีผักกาดขาวผักคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วฝักยาวผักชีนะครับเราทานในสัดส่วน 30-40% นะปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองนะครับผลไม้ก็เป็นแอปเปิลกับฝรั่งแอปเปิลกับฝรั่งก็ทานพอล้างปากพอนะครับ ในหลักการของ Mor-A แพทย์แผนไทยนั้นนะครับผมเองเน้นให้คนไข้นั้นทานกับข้าวเป็นหลักนะครับทานกับข้าวเป็นหลักให้อิ่มนะฮะส่วนข้าว ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องนะครับข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องผมเองให้งดนะครับไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องในทางคลินิกที่ผมเจอในคนไข้นะก็คือมันไปเร่งการอักเสบในร่างกายของเราส่วนข้าวเหนียวเองนะครับข้าวเหนียวเองตัวข้าวเหนียวนั้นนะไม่แสลงนะครับแต่มีให้พลังงานค่อนข้างสูงมากเลยข้าวเหนียวไปเจอน้ำตาลทรายในอาหารง่ายๆสุดก็คือเจอแค่น้ำปลานะครับมันก็เปลี่ยนเป็นสถานที่เร่งการอักเสบเป็นอาหารแสลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับข้าวนะครับ Mor-A ให้ทานข้าวสวย2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้อง 2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องนะครับเน้นทานกับข้าวเป็นหลักเลยหิวกินอิ่มหยุดไม่ได้ให้อด ฟังดีๆนะครับหิวกินอิ่มหยุดไม่ได้ให้อดเราก็หิวเราก็กินกลางคืนมันหิวเราก็กินนะครับไม่หิวเราก็ไม่กินนะฮะนะครับ3มื้อเราก็ทานไปนะครับ นะฮะส่วนอาหารแสลงก็คืออาหารที่นอกเหนือจากที่หมอบอกมันแสลงทั้งหมดเลยนะครับเราก็อย่าไปทานกันนะฮะไม่ต้องมาถามว่าอันนั้นอันนี้ทานได้ไหมมันทานไม่ได้นอกเหนือที่หมอบอกนะครับมันทานไม่ได้หมอบอกแล้วนะครับว่าอาหารแสลง Mor-A ไม่ได้เป็นคนกำหนดขึ้นมาเป็นกฎธรรมชาตินะที่เราจะรู้ไม่รู้ก็ตามนะฮะที่เราป่วยทุกวันนี้ก็ป่วยเพราะการกินของเรานะครับอาหารแสลงคำหนึ่งก็ทำให้หูมีเสียงดังอาหารแสลงคำหนึ่งก็ทำให้ริดสีดวงเราปวดอย่างทรมานเลยนะครับเราจะยอมรับไม่ยอมรับกฎธรรมชาติเขาไม่ได้สนใจอะไรนะครับเป็นแบบนะเรากินแบบนี้เขาก็ส่งผลแบบนี้ทันทีเลยนะครับนะฮะ แล้วนะครับทำไม Mor-A ให้ทานแบบนี้ล่ะครับคุณหมอนะครับสิ่งที่ผมให้ทานแบบนี้ก็เพราะว่าอะไรนะครับอาหารที่เป็นกลุ่มโปรตีนนะครับเวลาเราทานเข้าไปแล้วนะครับมันจะย่อยได้กรดอะมิโนเป็นหน่วยเล็กที่สุดนะครับก็คือกรดอะมิโนนะฮะแล้วเราทานผักเข้าไปผักให้ไฟเบอร์และก็วิตามินเหล่านั้นเราจะได้ cofactor เมื่อไหร่ก็ตามที่ ร่างกายของเราเอาตัวกรดอะมิโนรวมกับ cofactor โดยที่มีเอนไซม์ในร่างกายของเรามาทำงานเขาก็จะสังเคราะห์เป็นสายโปรตีนขึ้นมาสายโปรตีนเหล่านั้นก็จะเป็นเม็ดเลือดเป็นฮอร์โมนเป็นภูมิคุ้มกันเป็นกล้ามเนื้อหลายสิ่งหลายอย่างที่โปรตีนก็ทำหน้าที่นะครับความเข้มเลือดของเราก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นหน้าตาผิวพรรณเราก็จะดีขึ้นกล้ามเนื้อเราก็จะดูสดใสมากขึ้นมากขึ้น นะครับแล้วก็เมื่อไหร่ที่ความเข้มเลือดของเราเพิ่มขึ้นนั่นก็คือเราจะนอนหลับได้ดีขึ้นดีขึ้นนะครับร่างกายของเราจะซ่อมแซมตัวเองมากขึ้นมากขึ้นนะครับ นะฮะอย่างที่บอกไปหิวกินหยุดไม่ได้อดนะครับไม่ให้อดเลยแต่ทานเฉพาะที่หมอบอกเท่านั้น นะฮะแล้วก็ตัวอาหารที่เป็นแป้งน้ำตาลไม่ว่าจะเป็นข้าวทุกชนิดนะครับสับปะรดมะละกอฟักทองเผือกมันข้าวโพดเบเกอรี่ลูกเดือยนะพวก อาหารพวกเป็นคาร์โบไฮเดรตทั้งหลายแป้งน้ำตาลหรือพวกไขมันอื่นๆเยอะแยะเลยพวกธัญพืชอื่นๆนะเราก็งดซะนะครับเพราะธัญพืชเองก็มีตัวไขมันค่อนข้างจะเยอะนะครับเทียบกับสัดส่วนโปรตีนแล้วก็มีฤทธิ์ค่อนข้างจะเป็นมันร้อนมันร้อนร้อนก็มากระตุ้นให้ร่างกายของเราอักเสบแล้วก็หยุดซะนะครับไม่ทานนะครับทานตัวของกับข้าวที่เป็นของคาวเป็นหลักเลยนะฮะ การที่ผมเองนะครับให้ ทุกท่านนะครับลดแป้งน้ำตาลนะไม่ทานพวกหรือลดแป้งน้ำตาลให้มากที่สุดนะครับข้าวก็เหลือแค่2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยง พวกอย่างอื่นนะครับเราไม่ทานกันนะฮะการที่เราลดแป้งน้ำตาลลดไขมันนะครับร่างกายของเรา นะก็จะดึงเอาพลังงานสำรองก็คือเอาตัวไขมันที่อยู่ในตามร่างกายของเราแล้วก็ส่วนประกอบที่เป็นพวกเนื้องอกต่างๆที่เป็นก้อนริดสีดวงทวารหรือเป็นเนื้องอกในสมองของเราหรือไขมันที่ตามหลอดเลือดของเราหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองทุกส่วนเลยที่เป็นส่วนเกินที่ร่างกายของเรามันนั้นเอาไปเก็บไปสะสมไว้นะครับร่างกายของเราก็จะดึงออกมาใช้เป็นพลังงานดึงออกมาใช้เป็นพลังงานนะครับเราเน้นทานกับข้าวแต่ลดแป้งน้ำตาลเพื่อเราปรับอะไรความเข้มเลือดของเราให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่ไขมันเลือดของเราลดลงลดลงนะครับในขณะเดียวกันอาหารแสลงนั้นเราก็หยุดเพื่ออะไรหยุดเพื่อไม่ให้ของเราร่างกายของเรา อักเสบน้อยลงนะครับอักเสบน้อยลงยาก็หยุดการอักเสบภายในเพิ่มการไหลเวียนเลือดเราหยุดอาหารแสลงก็คือหยุดการเติมอาหาร เติมการอักเสบหรือเติมเชื้อเพลิงในกองไฟนะครับพอเราทำแบบนี้ได้นะครับร่างกายของเราก็จะค่อยฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆไขมันก็จะเริ่มค่อยๆลดลงความเข้มเลือดของเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นการอักเสบก็จะเริ่มลดลงลดลงนะครับแล้วก็เวลาที่รักษากันนะฮะคนไข้ไปตรวจอย่างตรวจค่าการอักเสบ rheumatoid factor พวกนี้มันจะค่อยๆลดลงอย่างชัดเจนนะครับวิธีการของหมอผ่าทำนี้นะฮะมันสามารถพิสูจน์ได้ในทางห้องแลบนะครับความเข้มของเราเลือดของเราเพิ่มขึ้นนะครับเราก็ไปตรวจผลแลบได้ไขมันปริมาณไขมันลดลงมันก็ตรวจได้นะครับค่าการอักเสบต่างๆมันจะล้อกันกับสิ่งที่เราทำถ้าเราตั้งใจทำมีวินัยนะครับและสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับที่หลายท่านอาจจะต้องแข็งใจแล้วก็ปฏิวัติตัวเองใหม่ก็คือเรื่องของการออกกำลังกาย การออกกำลังกายนะครับมันก็จะทำให้ร่างกายของเรานั้นกระตุ้นได้ใช้พลังงานหัวใจเราแข็งแรงขึ้นกล้ามเนื้อได้ใช้พลังงานนะครับมันก็จะดึงเอา พอเราลดเป็นน้ำตาลแล้วร่างกายของเราก็จะดึงเอาไขมันที่เป็นส่วนเกินนะครับออกมาใช้เป็นพลังงานดึงออกมาดึงออกมานะครับพวกก้อนริดสีดวงต่างๆนะครับพวกก้อนริดสีดวงหรือเนื้องอกในสมองเนื้องอกในเส้นประสาทหูมันจะค่อยดึงออกมาดึงออกมานะครับทางเดินเลือดของเราก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะครับการที่ ไขมันมันลดลงนะครับเลือดไปเลี้ยงได้ดีขึ้นนะฮะเลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นอาการโคลงเคงของเรามันก็จะดีขึ้นตามมันจะดีขึ้นตามก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้นสดใสขึ้นนะครับตัวผิวพรรณนะครับถามว่าอายุ70กว่านะครับเป็นอุปสรรคในการรักษาไหมไม่ได้เป็นอุปสรรคในการรักษาเลยแต่ว่าอยู่ที่ตัว mindset หรือแนวความคิดของเรานั่นเองว่าเราจะหันมาดูแลตัวเองไหมนะครับเมื่อไหร่ที่ไขมันเราในเลือดของเราลดลงลดลงนะครับ ไขมันของในเลือดของเราลดลงความเข้มเลือดของเราเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับว่าตัวความดันโลหิตของเราก็จะค่อยๆลดลงตามลงหัวใจของเรานะครับก็จะทำงานน้อยลงกว่าเดิมนะครับทำงานน้อยลงกว่าเดิมแต่ประสิทธิภาพในการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนั้นจะดีขึ้นตาม นะครับนอนหลับได้ดีขึ้นนะครับนะสังเกตนะครับว่ามันทำบอกว่าแนวทางการรักษาของหมอเอแพทย์แผนไทยเนี่ยมันยากไหมมันไม่ยากนะครับท่านใดที่ยังไม่พร้อมเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับเรื่องของค่ายงค่ายาแต่ก็เอาวิธีการปรับการกินของเราของหมอเอบอกให้แล้วก็ไปออกกำลังกายเขาก็ทำไปนะครับมันก็ค่อยๆดีขึ้นแน่นอนนะครับ ถามบอกว่านะครับคุณหมอที่ดีที่สุดก็คือใครก็คือตัวของคนไข้นั่นเองนะครับไม่ใช่ Mor-A แพทย์แผนไทยดีเก่งที่สุดไม่ใช่นะครับ Mor-A ก็เป็นพี่เลี้ยงเป็นหมอพี่เลี้ยงให้กับทุกๆท่านนะร่างกายของเราแต่ละท่านนั้นเป็นหมอที่ดีที่สุดนะครับเพียงแต่ว่าเราจัดการนะครับจัดการสิ่งที่ร่างกายของเราต้องการให้ได้นั่นเองนะครับมันก็จะทำให้ เราหายจากทุกโรคแล้วก็กลับมาแข็งแรงใหม่ได้นะครับเราไม่ดูแลตัวเองแน่นอนมันเจอโรคที่มันร้ายไปนะครับนะฮะ ก็อยากฝากทุกท่านไว้นะครับก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับท่านไหนที่ยังเจอปัญหาแบบนี้อยู่นะก็อย่าท้อแท้อย่าสิ้นหวังหมดกำลังใจนะครับเราลุกขึ้นมาสู้กันดีกว่านะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมผ่านช่อง YouTube Mor-A แพทย์แผนไทยนะครับท่านใดที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ผมเองก็ฝากทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็ทีมงานนอกจากนั้นนะครับก็มีทางเพจนะครับแล้วก็ทาง TikTok นะครับทุกแพลตฟอร์มเลยจะมี Mor-A อยู่นะครับท่านใดที่สนใจรักษานะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ในทุกช่องทางที่ผมให้ไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ